เปิดอาวุธบรรจุกระสุน เตรียมอาวุธและพร้อมยิง ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความใช่แล้ว
ใช่
ทุกคนต้องเคยผ่านการเขียนเรียงความหนึ่งหน้ากระดาษกันแล้วแหละแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่เขียนถึงหนึ่งหน้าแล้วแต่เหตุไฉนทำไมถึงไม่ได้คะแนนเต็มไม่ต้องงงไปนะคะ
เขียน ไม่
ครูฮาบุได้รวบรวมข้อผิดพลาดที่ทำให้เรียงความเนี่ยโดนหักคะแนนมาให้แล้ว
ที่ เปิด
อาวุธบรรจุกระสุน เตรียมอาวุธและพร้อมยิง ข้อแรกเราต้องระวังเรื่องการใช้ภาษาพูด ให้เราเปลี่ยนเป็นภาษาเขียน ข้อที่สองการใช้วรรคตอนผิด ควรแบ่งวรรคตอนในการเขียน ไม่ฉีกคำที่อยู่คู่กันข้อที่สามการใช้คำผิดความหมาย
ข้อ
เราควรตรวจสอบคำถูกคำผิดให้เรียบร้อย ผิดกันเยอะเลยใช่ไหมล่ะ
แต่ไม่ต้องห่วง เทปลบคำผิดบัมเปอร์ตราช้าง
ยาวตั้งหกเมตรน่ะ ลบได้แบบจุใจ มาถึงข้อสุดท้าย การเขียนวรรณยุกต์ไม่ตรง การเขียนสระอุไม่ตรงตำแหน่ง และการใช้สระอือผิดรูปแบบ เรื่องบางอย่างอาจจะผิดพลาดมาจากจุดเล็กๆเพียงแค่เราหัดสังเกตก็จะลบมันได้อย่างง่ายดายเหมือนกับเทปลบคำผิดบัมเบอร์ตราช้างที่สามารถลบจุดเล็กๆน้อยๆได้แบบเรียบเนียนไม่ว่าจะเป็นสระวรรณยุกต์ก็จัดการไม่เหลือ
เพียง ทิ้ง ไม่
ด้วยเนื้อเทปกว้างพิเศษยาวหกมิลลิเมตร แถมเขียนซ้ำได้ไม่ต้องรอ